สี่ นะครับ ในสนามวันนี้ครับ วันอาทิตย์ครับ Sunday Race นะครับ รุ่นต่อไปที่จะทำการแข่งขันครับ คุณผู้ชมครับ เป็นรุ่น C สิบแปด Racing Car ครับทำการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด หก รอบสนามด้วยกันครับ
ครับ
การแข่งขันดีๆแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีดังต่อไปนี้ครับ
ขอขอบคุณยางโตโยไทยครับผม ขอขอบคุณ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสี่ เหนือลิมิตพิชิตโลก Wise Automotive Liquid เพราะรักรถจึงไว้ใจครับผม พี ที ที Rubicon พระเบรก Nexter อากานะคาร์บอนวิสาดและกิฟบายต่อสยามครับผม เรียกว่าตอนนี้รถ สี่สิบแปด กำลังเข้าสู่กิจสตาร์ทนะ รุ่นนี้นี่ก็กองเชียร์มาเยอะเหมือนกัน รถทั้งหมด สามสิบ คัน ลุยลุยวันนี้ครับความมันหลากหลายรูปแบบเนี่ยเมื่อกี้ก็จบไปแล้วปิกอัพคันนี้กลับมาที่รถเก๋งกันต่อนะ ต่อไปนี่ก็จะเป็น ซี เจ็ด เค Car นะครับผม รถเล็กๆเลย หมู่บ้านเพนกวิน อาราเล่อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทายนะครับก็อยู่กันยาวๆนะครับ ในวันนี้มีทั้งหมดเอ่อสิบแปด รุ่นการแข่งขันครับ และรุ่นสุดท้ายก็จะเป็น
ครับผม
อี สี่ห้า อี หกห้า เหมือนเดิม
อ่า หกห้า
นะครับ คุณต้นตอบอกว่าเอ่อวันนี้โคตรแลกกันทุกลำเลยครับ อย่าไปแลกกันเยอะฮะ
อย่าไปแลกครับ
แลกทำไมล่ะฮะ เก็บไว้ใช้ดีครับ ไปแลกเขาทำไมล่ะฮะ
เก็บไว้ใช้สนามหน้ามาหน่อยอ่ะ
ใช่ฮะ เอ่อสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ
คุณนุกอนุวัฒน์บอกรถมันๆแบบนี้
คุณนุกอ่าว่าไงฮะ
Racing Car จัดให้ทุกสนามเลยอ่ะขอบคุณคุณนุกนะ
โอ้โห ขอบคุณมากครับคุณนุก ดูกันยาวๆนะคุณนุกครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับคุณนุก ดูที่ไหนอย่างไรครับ คุณปัจจพลบอกว่าวันนี้พี่โต๊ะข้างๆแข่งไหมฮะ โต๊ะข้างๆไม่มาเที่ยวนะฮะราเมศสุขาพันธ์ครับ ซี เจ็ด แน่นอนครับ มาหรือยังอ่ะ
อืม
ดาราเมศมาแข่งหรือยังอ่ะ ฮะ หมู่บ้านอาราเล่
หมู่บ้านอะไรเลยฮะ
พี่ราเมศสุขาพันธ์
มาครับ รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามา
คุณสิริพลบอกว่าจิ๋วโคตรร่อยโคตรเท่เลยครับ <laughs> นานๆก็จะออกกล้อง
เพิ่งเคยเห็นตัวจริงนะจิ๋วโคตรร่อยเนี่ย
<laughs> ใช่ตาจิ๋วเนี่ย ไม่เคยซ้อมได้แต่ซ้อมอ่ะ สิงสนามซ้อมอ่ะ สนามจริงแม่งไม่เคยลงเลย
<laughs> ไม่พร้อมแต่จริงไม่พร้อม
พี่พี่ บอกพี่ป๊อปพี่ป๊อปอย่าลืมภาคผมนะ ได้ได้จิ๋ว มันไปตั้งแต่วัน qualify เลยครับ
ครับผม
ซ้อมวันซ้อมก็หายไปเลย
คุณ คุณดัดอยากแข่งรถนะพี่
ดัดก็มาดีครับ ใครห้ามล่ะครับดัด
<laughs>
เอ่อชมจาก โอ บี เหรอฮะ คุณก็ว่างนะแทงว่าไม่ทำงานนะผมฟ้องนายคุณนะเนี่ย
โอ้ อืม
คุณมาชมจาก โอ บี เนี่ย ผมจะฟ้องนายคุณนะ คุณว่างแล้วคุณมาพิมพ์อะไรเนี่ย Data ยังไม่เปลี่ยนเลยครับ Data ครับ ข้อมูลมันยังไม่เปลี่ยนเลยครับ ผมไม่มีรายชื่อครับ ขึ้น ซี จี ไม่ได้เลยครับไม่เปลี่ยน Data ให้หน่อยครับ
อ่าเขาถามหอยจ้อซื้อที่ไหน
หอยจ้อไปได้เลยฮะหอยจ้อตามตลาดเลยฮะ
อืม ครับผม <laughs>
แหมขยันถามจริงอูเมษายนโว้ย
ถึงจะเกรียนแต่เซียนว่ะก็
ตอนนี้ฮะมัน อ๋อตัวสีเทพเหรอโซเล็กบอกเชียร์ตัวสีเทพโอ้ต้อง happy birthday โซเล็กด้วยนะ
ครับผม
เมื่อวานเนี่ยขอบคุณมากนะครับสำหรับขนมปัง หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก้อนนะ
อืม
เออกินกันเรียกว่าในสนามเนี่ยเบาหวานขึ้นตากันเลยทีเดียว
ล่าสุดนี่มีคนไปตัดขาแล้ว
ทำไมอะเบาหวานลงขา
<laughs> เบาหวาน
หยอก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 
อร่อยครับ อร่อยขนมปังโซเล็ก เรียกว่า โอ้โห ขอบคุณ
นี่คันนี้ครับหนึ่งแปดแปดนี่ก็น่าจะเป็นอ่าเจ้า
ณัฐวุฒิหรือเปล่า
ใช่เหรอ
เอ้ย ไม่ใช่เป็นจิตยุทธเลาหโชติอ่าจิตยุทธเลาหโชติ
อ่าหนึ่งแปดแปดใช่ไหมอ่าเป็นของทีมพี่ตีอ่ะคาสโน
อ่า แปลว่าพี่ตีนี่ก็ปั้นน้องๆกันมา
โอ้ทีมงานเขาเยอะครับ
ใช่ครับผม
เขาเป็นเขาเรียกว่าเป็น ทำอู่เกี่ยวกับ บี เอ็ม นะครับแล้วก็ส่งรถเข้ามาแข่งขันเป็นลูกค้าที่อู่แหละ
อืม ครับผม
นะครับ
เห็นช่วงเช้านี่พี่ตีบอกไปจัดไอ้เครื่องตั้งศูนย์มาแล้วนะอืม
ใช่ นี่ครับพี่ตียืนตรงอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ครับ สตาร์ทลำดับที่สอง หนึ่งแปดแปด จิตยุทธเลาหโช
อ่าสู้ๆครับลุยครับนี่ละทีมงานของพี่ตีครับแล้วเจ้าเปอร์แล้วเจ้ากิจนะครับแล้วก็ยืนกันเกะกะกันไปหมดอ๋อลูคัสลูคัสโอเคครับน้องครับได้ฮะ
ติ พี่เปอร์นี่ก็สายวิ่งนะสายวิ่งนะ
ลูคัสออยลูคัสออย เปอร์นี่เปอร์วิกฮะ
เห็นไปวิ่งกระเต๋าสมชายมาด้วยนะพี่เปอร์
วิ่งทั้งวัน
<laughs> นี่ครับหนึ่งห้าห้าครับผมวุฒิพันธ์หิมารัตน์ครับ
พี่แป๊บของน้องๆครับโอ้โหพี่แป๊บไปจัดพัดลมมาด้วยโอ้โหเนี่ยครับพี่แป๊บจาก Secret of อาร์ บี Moda Racing โดยพี่นุและพี่หนุ่มนะครับส่งมาสองรำนะครับพี่หนุ่มยืนส่งอย่างเดียวฮะ
อืม
อีกหนึ่งคนครับหมาแดงยืนก่อนเลยหมาแดง Speed Up ตรงนี้
อ่าครับผมหมายเลขเก้าสิบแปดเมืองเพียวสุจิตตกุล
นั่นแหละครับพี่เพียวครับสู้ๆนะครับเมืองเพียว นี่โมตุนแล้วก็ผู้บริหารจาก Speed Up ครับยินดีต้อนรับครับ พี่จะใช้โมตุนยันลูกบวชเลยไหมเนี่ย
อันนี้ครับสตาร์ลำดับที่ห้าสามเจ็ดเก้าปัทวีรัศมีกิจพาดครับผม
ครับสู้ๆครับ เอส เค ซิก ครับผมลุยครับ Data ไม่มีครับคุณผู้ชมครับชื่อเลยไม่มาครับตอนนี้ ต้องใช้อ่านเอา
สตาร์ทลำดับที่ยี่สิบลำดับที่หกครับหมายเลขยี่สิบแปดชนพัฒน์เลิกยามพี่จอห์นนี
จอห์นนี่นั่นเองครับ
่
M Tuner ครับจอห์นนี่ M Tuner
สตาร์ทลำดับที่เจ็ดหมายเลขสามสิบสองณัฐวุฒิพันโสดา
ตัวสีเทพครับเมืองมรดกโลกแล้วก็ตัวสไลด์ครับรถสีเทพสไลด์ออนครับจากเด็กหนุ่มเพชรบูรณ์ครับ นี่แหละกองเชียร์ตัวเยอะๆเลย
สตาร์ทลำดับที่แปดหมายเลขหกหกหกธีรพัฒน์พิมพาเรือ
เจ้าแจ๊บนั่นเองครับพีรพัฒน์ริมพาเรือครับ บี อาร์ ดี ครับ นะครับ เด็กเกาหลีฮะเด็กเกาหลี
ครับผม
ไม่อยากพูดชื่อแจ๊บเยอะฮะเดี๋ยวคนเขาจำแจ๊บได้ฮะพูดน้อยๆหน่อยฮะ อสติเขาอะ
ช่วงนี้ผลงานร้อนแรงนะอ่าสตาร์ทลำดับที่เก้า
อ่า
หนึ่งหกเก้า ภูพานวัชวงศ์
จอร์ดนั่นเองครับจอร์ดอลิมนะฮะจอร์ดอลิม
จอร์จฮาวดี้นะจอร์จอลิม เอ็น วี หนึ่งเดียวนะตอนนี้อืม
เอ็นวีคันเดียวใช่ ต่อไปครับสองสองห้า
สองสองห้าครับสุทธิพงษ์โรจนครินทร์
สู้ๆครับลุยฮะนี่ นี่ครับหล่อหล่อหล่อทะลุแว่นเลยเราอ่ะนะฮะสองสองห้านะ คือรายชื่อผมมันไม่มี <laughs> ผมเลยไม่รู้จะอ่านตรงไหน โอ้โหรันสต็อปมาแล้วครับคันนี้
หมายเลขแปดสิบเอ็ดราชตาเสมอวงครับ
นี่แหละครับมือใหม่นะพี่นะสู้ๆนะนะฮะ ดูเฮียเม้งมาดูแลนะเฮียเพ้งเฮียเพ้งนะอ่าดูแลให้ทีมนี้เมื่อวานที่เราสัมภาษณ์
ครับผม
รันสต็อปส่งเข้าประกวดครับ
และนี่ครับสองห้าห้าครับผมทินกรล้อเรินนิรันดร์
บีเกเร่นะจากบีเกเร่นะจ๊ะสู้ๆค่ะ สู้ๆนะครับผม สตาร์ทเครื่องยนต์ครับทีมงานออกหมดเลยครับสตาร์ทเครื่องยนต์ครับทีมงานออกหมดเลยครับ
สิบสามครับสามสามหนึ่งวันเฉลิมผิวดำขำครับผม
นี่ครับวันเฉลิมผิวดำขำเจ้าเอ็มครับสู้เอ็ม
เป็น
นี่เจ้าตั้ม
หนึ่งหกหกครับผม ทีวิกขันพักครับผม
นี่ครับตั้มสู้ๆตั้ม
เออขอ ชื่อมันแปลกๆนะพี่
อ่า
<laughs> ขออภัยนะครับผม ขออนุญาตไล่เรียงไปเลยนะครับผมต่อมาเป็นสิบ สิบห้าครับผมหนึ่งสี่สามพงศิษฐ์พิลึกสิบหกครับสองสองสี่สิทธิพงษ์พงสถิตสิบเจ็ดครับผมหนึ่งสองหนึ่งไมค์สปีกแมนสิบแปด สองสี่แปดสุรศักดิ์บำเพ็ญธรรม สองสองแปดครับดำรงฤทธิ์จำปาทองสองเจ็ดสองจิราวุธเท่นนาค เก้าห้าครับ ภูรินัทวงจินดาหนึ่งศูนย์เก้าครับผมณรงค์ฤทธิ์วุฒิยาสารสองสี่สามวีรวัฒน์บัวเทศหนึ่งหนึ่งสองครับขวัญชัยพิลายี่สิบสามครับคริสพาราม หนึ่งห้าเก้าครับผมสุเทพจดชัยภูมิสามหนึ่งห้าชวลิตเจิมประภัยสามสี่สามอรุณกมลมีสบาย สามเจ็ดห้าธีรศักดิ์น้อยสะบุงและสตาร์ลำดับที่สามสิบหมายเลขแปดแปดแปดเจเรมี่ฮิล โอ้โหรถสามสิบคันนะการแข่งขันหกรอบสนามเหมือนเดิม รักใครเชียร์ใครพิมพ์กันเข้ามา
ครับ มาครับมาครับดูกันที่ไหนอย่างไรเข้ามาเลยนะครับส่งกำลังใจให้ใครนะครับส่งมาได้เยอะๆเลยครับ
กองเชียร์แปดหนึ่งมาแล้วแปดหนึ่งอ่ะ
ครับ
แปดหนึ่งเป็นด้านของรัชตะเสมอวงนะอืม
มงคลวิทย์บอกว่าอะไรเนี่ย ซี อาร์ แซด หัวแถวสู้ๆอ๋อ ซี อาร์ แซด ก็เป็นณัฐวุฒิ
อ่าครับผม เอาส่งกำไร <laughs>
อะไรเนี่ยวรการเลอสิทธิศักดิ์คุณอะไรเนี่ยเฮียเฮียบอกอะไรแปดสิบเอ็ดลุยๆเหรอ
ไปครับ ลุยๆไปครับผม สี่สิบแปด Racing Car ครับผม คันด้านหน้านี่ เป็นสามสองเก้าเป็นณัฐวุฒิคงนิน แล้วก็หนึ่งแปดแปดนะครับผมจิตยุทธเลาหโชติจากคาสโนการาด เอาครับป้ายทูบายทูขึ้นครับ โอ้โหกองเชียร์แปดเอ็ดเยอะมากนะรัชตาเสมอวงกองเชียร์คุณเยอะนะเอาใจกองเชียร์หน่อย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับคุณผู้ชมครับ ในรุ่นนี้ครับ ซี หนึ่งแปด ครับใครเป็นพี่น้องนักแข่งคนไหนครับก็ส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะๆนะครับ มอนิเตอร์ตอนนี้ผมมองไม่ได้นะครับเลยไม่รู้ชื่อจริง
ครับผม
ๆและตอนนี้ผมจะไม่รู้อันดับแน่นอน
<laughs> แล้วเขาบอกพี่ป๊อปฝาก เอช บี ดี พี่อาร์ตมงคลวงพักดีวันหน่อยครับพี่ป๊อป เอช
ใครอะ
บี ดี หน่อยครับผม
พี่อาร์ตใคร Happy Birthday พี่อาร์ตมงคลเหรอ
ครับผม
เขาอยู่ใน race ไหนอะ
เอาครับและสัญญาณไฟดับลงครับเปิดเกมการแข่งขันโดยณัฐวุฒิคงนินมาครับและโอ้โห วุฒิพันธ์หิมารัตน์ก็ขึ้นมากับเขาด้วยมาแล้วครับรายชื่อมาแล้วจิตยุทธเลาหโชติตกไปอยู่ในอันดับที่สามนะตอนนี้โอ้โหเมืองเพียวแซงขึ้นมาเมืองเพียวรอล็อกเลยไปยังไปได้อยู่
มันจะเลี้ยวไม่ได้อะสิ มันแรงเกินนะบางทีมันมาใส่หนักแล้วมันเบรกไม่ถึงเนี่ย
โอ้โห
เลยจุดเลี้ยวจุดเบรก
เอาครับ โอ้โหและ เอส เค ซิก กับพี่แจ๊บขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม
โอเคครับตอนนี้สัญญาณมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
ไปครับ
ดาต้าผมมาแล้ว
วุฒิพันธ์หิมมารัตน์ครับจาก Secret of อาร์ บี อยู่ในอันดับหนึ่งตอนนี้ในคลาส Open ครับถูกคู่ครับณัฐวุฒิคงนินสามสองเก้าอันดับสองตอนนี้
พี่แป๊บพี่แป๊บพี่แป๊บ เรียกง่ายๆน้องพี่แป๊บ
อ่าพี่แป๊บนะ
เออไม่งั้นนั่งชื่อยาวน้องเรียกไม่ทันแน่ เอาละครับจอร์จเฮาดี้อยู่ตรงกลางครับมาแล้วครับเจ้าตั้มก็อยู่ตรงนี้ครับและนี่ครับมือใหม่นะจากรันสต็อปกันนี้ครับหมายเลขแปดสิบเอ็ดนะฮะ
ราชตะเสมอวงนะครับผม
ใช่ โอ้โหจังหวะนี้โดดเข้ามาครับโอ้โหพากันเข้ามาครับ
โอ้ย
มีมือขาขับนะครับเอาโดดแล้วดับไปเลยครับรถจากทีมคาสโนครับโดดแรงไปหน่อยครับ หัวเทียนหลุดหรือเปล่าครับ
โอ้โห
โอ้รถตกลงไปเรียบร้อยครับ
มีเรื่องให้แก้อีกแล้วครับพี่ตี
พี่ตีฮะไม่ได้นอนอีกแล้ว เอาดันตรงนี้ครับขยับเข้ามาใครเป็นใครเดี๋ยวดูกันอีกทีนี่เจ้าบีเจ้าบี วี บี กาลาเนี่ยเป็นลูกออสคันเดียวอยู่ในกลุ่มก็เนี่ย
โอ้ยธีรพัฒน์พิมพาเรือแซงเมืองเพียวขึ้นมาในจังหวะนี้นะและนี่กลุ่มนี้หูหลายหลากหลายคันเหลือเกิน
สองสองสี่นี่เป็นของอาคา สิทธิพงศ์
อ่าและหนึ่งสี่สามเป็นพงศิษฐ์พิลึกนะครับผม
อ่า
อ่า
นี่นี่อีคาอิซูบิชิอยู่ในโอ้โหมันหลากหลายรุ่นจริงๆคุณผู้ชมเยอะจริงๆนี่ล้อชมพูนี่อ้าวจอดครับถึงกับต้องจอดครับ
จอดเลยครับผม
พี่ตีครับคาสโนครับไปรับเลยครับ อันนี้นี่อยู่ในอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ
ครับผม
ผมมองไม่ทันเลยมันรถเยอะจริงๆอันนี้นี่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
โอ้ดูติดกันมา
นะครับ นี่เจ้าตั้มครับหนึ่งหกหก
อืมและไม้สปิกแมนต่อนะอืม
นะครับเจ้าตั้ม อืม ศิริวิทย์ขันเพชรเหรอ นี่ครับสองสี่สี่อยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมดูให้ว่าอยู่ในตำแหน่งเท่าไหร่ไฟอิส
เป็นสิบสอง สิบสามสิบสี่โอ้ยใครครับนะ
เอ้ ยโอ้โหลงไปทั้งลำเลยครับแหม
โอ้ย
อี จี เมื่อกี้ครับสะบัดท้ายเลยฮะหนึ่งห้าเก้า
สุเทพจดชัยภูมิครับผม
ว่าแล้วสุเทพแน่นอน สายลมเย็นเลสซิ่ง
โอ้โห
แก๊งนี้ก็ชอบแบบนี้ฮะดุเดือดนะฮะสะบัดแรงไปหน่อยครับตามมาโดยพงศิษฐ์พิลึกครับ พงศิษฐ์พิลึกครับแล้วทำไมใช้คันนี้เจ้าต่อ เออปกติต่อใช้รถสีอ่าแจ๊สแดงแดงแดงเออบีแคร์
สีส้มครับอ่าแดงแดงส้มๆนะครับอ่าต่อบีแคร์
โอ้โหแล้วจุดนี้เลยอ่ะคุณผู้ชมครับอันตรายหรือเปล่า
โอ้โห
จอดไม่ขยับเลยตรงทางออกเลยฮะ ไม่รู้ยังไงจะ เอส ซี หรือไม่ อยู่ในจังหวะชูดมาที่เต็มท้ายได้เลยนะน่ะอ้าว
เอาแปดแปดแปดครับเจเนมี่ฮิลครับต้องจอดครับผม
วันนี้เกิดอะไรขึ้นครับไลเลสนี้รถมีปัญหาหลายคันเลยทีเดียว หมายเลขแปดหนึ่งครับยังอยู่ตรงนี้
ครับผมราชตะเสมอวงอยู่อันดับที่สิบสามตอนนี้โอ้ยและกลุ่มนี้อะไรครับเนี่ยจอห์นนี่เอ็มทูเนอร์ครับผมกับพี่เพียว
รัชตะ อ่า
โอ้แซงขึ้นมาครับเอ็มทูเนอร์
เอ็มจูเนอร์นะขยับแซงเพียวมาได้และตามพาข้างหลังนี่พาพวกมาด้วยเต็มเลยตอนนี้เมืองเพียวเนี่ยน่าจะเหนื่อยอ่ะ เพื่อนๆมากันเต็มเลยทีเดียว นี่ครับจอห์นนี่ครับเอ็มทูเนอร์ครับ พอเปลี่ยนเป็นเกียร์ H pattern นะฮะแต่ก่อนนี้เป็นเกียร์ออโต้
เอ้าธีรพัฒน์
แจ๊บขึ้นมาแล้วครับ
เรียบร้อยครับที่หนึ่งครับผมธีรพัฒน์พิมพาเรือตอนนี้ขึ้นมาในอันดับหนึ่งครับผม
แจ๊บ แรงทีเดียวนะต้องบอกว่ารถแจ๊บแรงนะแล้วรถคันนี้แจ๊บอ่ะมาดูแลโดยเก่งเซอร์วิสแล้ว
อืม อ๋อครับผม
เข้าเข้าค่ายกับพี่เก่งไปแล้วครับ ตอนนี้ครับมาแล้วครับ
อ่ะครับ
ต้องต้องมาลุ้นพี่พี่แป๊บกัน
จะจะจะแจ๊บหรือจะแป๊บอ่ะรอดูอ่ะ
อ่าข้างหน้านี่แจ๊บข้างหลังนี่แป๊บนะฮะแจ๊บแป๊บแจ๊บแป๊บนะฮะเอาแล้วครับ
เออ
Secret of อาร์ บี เมื่อวานนี่ขับที่หนึ่งหล่อวันนี้เจ้าแจ๊บมาเอาฮะ จะมีรถช้าครับเปิดลายให้อยู่โอ้โห
ไปครับ หกหกหกนะธีรพัฒน์พิมพาเรือจำชื่อนี้ไว้ให้ดีครับผมและเหมือนห่างออกไปเรื่อยๆนะ
ยืดออกไปครับ Secret of อาร์
ครับผม
บี คันนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่ารถตกลงเลยอ่ะเห็นเลยอ่ะ แจ๊บเนี่ยวิ่งอยู่หนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์ส่วนพี่แป๊บเนี่ยหนึ่งสาม
ครับผม
นะครับมันห่างกันเยอะเลย ขับหลังครับขับหลังกับขับสี่สู้กันครับขับหลังกับขับสี่ ตามมาด้วยนี่ครับหมายเลขสามสองเก้าครับณัฐวุฒิคงนินครับ นี่ครับณัฐวุฒิคงนิน ซี อาร์ แซด คันนี้ครับขึ้นมาเป็นอันดับสามครับ อยู่ในรุ่น class open เหมือนกันครับ วิ่งหนึ่งนาทีหนึ่งสามครับเป๊ะลงโป๊ะเนี่ยฮะ ลงโป๊ะดีวะฮะ
ไปครับสองรอบสนามครับผม
นี่ครับ
ลงโพดีวะอ๋อ นันทวันนะโอ้โหสปอนเซอร์เขาเยอะ
อ่าณัฐวัน ณัฐวัน
สามสองเก้าณัฐวุฒิคงนินนะ
อืม ณัฐวุฒิคงนินครับใช้คันนี้ครับ ไล่ขึ้นมาครับพยายามจะไล่กดดันคือข้างหน้าเนี่ยเขาต้องบอกว่าแรงทีเดียวนะต้องบอกอย่างนี้
ครับผม
ส่วนเจ้าแจ๊บครับลอยลำแล้วนะครับตอนนี้ครับนี่ฮะพอมาอยู่ภายใต้การดูแลโดยเก่งเซอร์วิสนั่นเองครับ
ก็แรงเหมือนพี่เก่งเขาแหละนะ
เออเอาได้ฮะแรงได้ฮะอย่าอย่าอย่าเอารถเหมือนพี่เก่งเหมือนเมื่อเช้าอ่ะอย่ารถยับเหมือนพี่เก่งพอ
<laughs> เออ
นะฮะ ดู ขับดีนะครับหนุ่มเกาหลีคนนี้
อ๋อคันนี้นี่ผมเห็นพี่แจ๊บเขาตั้งชื่อว่า Frankenstein แอสตีนะ เพราะว่าน่าจะมีจากเหตุผลที่ว่าเขาเคยนี่ทีนึงไง
ใช่มันมันมันเกิดเหตุไปแล้วก็กลับมาฟื้นคืนชีพ
เกิดเหตุนะ อ่าชุบชีวิตอ่า โอ้โห
โอ้โห ผมละเสียวเสียว
จุดนั้นน่ากลัวจริงๆนะ
เออจุดเนี้ย ไปยาวๆครับ ไปลัดแลบครับ เอส ซี ออกแล้วครับเพราะว่ามันมีจุดหลายเอง เอส ซี ครับ เอส ซี ครับพี่น้องครับผู้จัดการครับเอส
ครับผม
ซี ครับ single file ไปครับต่อแถวกันไปครับห้ามแซงรักษาตำแหน่งตัวเองครับ เอส ซี ออกครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ รถเสียเยอะไงฟาอีท
ครับผม
ไม่ได้เกิดเหตุนะ เอส ซี ครับ เอส ซี ครับน้องๆครับ เอส ซี ครับ ฝากบอกด้วยครับ เอส ซี ครับ แน่นอนครับ เอส ซี ครับและรอบสุดท้ายก็คงจะเข้าตามนี้แหละครับเพราะว่ามันมีรถจอดเสียตาม Racing Line เยอะนะครับออกมาเดี๋ยวมันจะเสียหายกันสักเปล่า
เอาเข้าจุดปลอดภัยกันก่อนนะครับ
ใช่ คุณอีหนูแพรให้ให้ happy birthday ให้กับพี่อาร์ต มงคลวงพักดีวันนะครับ by ช่างจอด
คุณกิติเคพีบอกชมที่เมกาเสียงชัดมากเมกาบางนา แหมคุณนี่ก็เล่นนะเนี่ย ผมไปบ่อยครับเมกาบางนาเนี่ย ซื้อไปซื้อรองเท้าสตั๊ดนะเตะบอลนะโอ้โหเขามีช็อป ตัวทงตัวท็อปเขามีหมดนะอืม คุณสายรุ้งบอกพี่น้ำไปไหนเดี๋ยวเจอพี่น้ำตอนเที่ยงนะพี่น้ำมาตอนเที่ยงเจอกับพี่น้ำตอนเที่ยงนะครับ น่าจะจบแบบนี้เลยนะครับพี่ เดี๋ยวจากทรงแล้ว C สิบแปด Racing Car เหลือรอบสุดท้ายแล้วน่าจะจบแบบนี้เลย
เอ่อนี่แหละครับเพื่อความปลอดภัยนะไฟเนาะ
ครับผม
มันได้แข่งได้สนุกได้ก็ต้องปลอดภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแข่งในสนามครับนี่ฮะในสนามก็ต้องดูแลนะครับไม่งั้นจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ใช่ครับผม
ทีมงานต้องบอกขอบคุณครับทีมงานของคุณชาลวีเพชรภูมิธรรมนะครับนายงของเรานั่นเองครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็เราดูแลนะครับโดยรยสทนะครับฟาอิสนะครับมีคุณอาพิทักษ์นะครับมานะครับคุณอาพิทักษ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณอาพิทักษ์ครับตำราไม่งั้นพี่ไม่ได้ตำรา
ครับ เรียกว่าครบรอบ เก้าสิบ ปี ใช่ไหมครับผม
ห้าสิบ
อ๋อ ห้าสิบ
ไฟ
เรา <laughs> เราเราสท
เติมตลอดเลยน้องผม
ผมก็จำไม่ได้หรอกครับ สติกเกอร์เขานั่นแหละ เขามีแจกอยู่นะ อืม
อ๋ออันนั้นฉลองเก้าสิบปีแต่หนังสือเนี่ยเป็นห้าสิบปีรถแข่ง
อ่า อ่าใช่ใช่
รุ่นต่อไปเป็นอะไรไฟอีท
รุ่นต่อไปเป็น ซี เจ็ด เค Car นะครับผม
ดูกันครับ ซี เจ็ด เค Car นะครับอย่าไปไหนอะ
เอาครับจบแบบนี้เลยครับผม The Winner ของเราครับ หกหกหก ธีรพัฒน์พิมพาเรือครับผม Best Lap Time ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับผม
ครับนี่แหละครับพอแข่งในสนามก็ต้องอย่างนี้ไฟอีทนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูแลจากราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับไฟอีท
ครับ ครับผม
นี่
Ready Shout เลยครับผม อันดับ หนึ่งหกหกหก ธีรพัฒน์พิมพาเรือ อันดับ สอง หนึ่งห้าห้า วุฒิพันธ์หิมารัตน์ สามครับ สามสองเก้า ณัฐวุฒิคงนิน สี่ครับ ชนพัฒน์เลิกยาม และ ห้า ครับ ปัทวีรัศมีกิติพาสครับผม เอาครับ และตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมรับชมแล้ว เชิญทุกท่านไปชมไฮไลท์กันครับ